เออในที่สุดช่วงเวลาแห่งการกักตัวของเราก็หมดลงสักทีไหนๆก็ออกจากบ้านได้แล้วเรามาสั่งพิซซ่านั่งกินที่ร้านมาได้แหละเออฉันอยากกินพิซซ่าในร้านมานานมากไหนดูซิเมนูพิซซ่าวันนี้มีอะไรบ้างมีพิซซ่าเปปเปอโรนี่ห้าเหรียญพิซซ่ามาการิต้าสามเหรียญโอ้โหพายแอปเปิลสามสี่เหรียญแล้วก็พิซซ่าหน้ามังสวิรัติอีกสามเหรียญแล้วก็พิซซ่าหน้ามนุษย์ ห้าเหรียญ หน้ามนุษย์นี่คืออะไรเขาจะทำพิซซ่าให้เป็นทรงหน้ามนุษย์อย่างนั้นเหรอแต่ว่านะร้านทำไมมันดูแบบว่า อืม ดูไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนไม่เท่าไหร่ร้านมาดูสกปรกด้วยโอ้ตรงนี้มีหัวกะโหลกด้วยมันดูไม่เหมือนหัวกะโหลกมนุษย์เลยมันเหมือนหัวกะโหลกลิงมากกว่าอ่ามันจะอาจจะเป็นแค่ prop ประกอบฉากก็ได้เราอาจจะคิดมากร้านพิซซ่านี้เขาคงไม่เอาเนื้อมนุษย์ตับไตไส้พุงรักแท้กางเกงที่นุ่งมาทำเป็นพิซซ่าให้เรากินละมั้งอ่ะเรามาสั่งพิซซ่าก่อนสวัสดีครับ เอฟไม่มีพนักงานอยู่เลยแฮะว้าวแต่ตรงนี้มีพิซซ่ามันดูน่ากินมากเลยมันดูแบบว่าอือหือเปปเปอโรนี่ชีสสีสันมันดูสดมากๆว่าแต่พนักงานหายไปไหนเนี่ยลูกค้าหายไปไหนทุกคนหายไปไหนหมดไหนเข้าไปดูหลังร้านหน่อยเปิดปิดไฟไม่ได้เข้าไปดูหลังร้านหน่อยอืม อันนี้น่าจะเป็นร้านพิซซ่าคลาสสิกนะเนี่ยแบบว่าอบด้วยเออเตาอบโบราณกลับไปนายรีบกลับไปโดยด่วนที่นี่มันไม่ใช่ร้านพิซซ่าธรรมดาทั่วไป อืมมันอาจจะเป็น prop ประกอบฉากล่วงหน้าวันฮาโลวีนก็ได้นะอย่าคิดมากคิดมากมันก็คงไม่มีอะไรมาเขาแค่คง prop ประกอบฉากเฉยๆเอ้ยตรงนี้มีลิฟต์ด้วยเราเข้าไปหาผู้จัดการดีกว่าปึ๊บ อ่ะกดลิฟต์โอ้โอ้ เฮ้ย ขอต้อนรับสู่ อะไรเนี่ยเรา ดูมโอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ยอ้า โอ้โห นี่มันโอ้โหร่างกายมนุษย์เออเออเออโอ้ว่าอ้าลิฟต์เดี๋ยวก่อน ไม่นะลิฟต์แล้วเราจะกลับไปข้างบนยังไงเนี่ยโอ้โห ว่าแล้วทั้งพนักงานทั้งลูกค้าหายไปไหนกันหมดกลายมาเป็นส่วนผสมในพิซซ่านี่เองโอ้โหทั้งตับไตไส้พุงและรักแท้กางเกงที่นุ่งไม่ได้การและถ้าในเมื่อลิฟต์ที่นำพาเรามามันมันปิดแล้วเราคงต้องหาทางออกอื่น ไปลุยฮึบโอ้ เครื่องบดแล้วอยากรู้ว่าไอ้ที่มันบดเนี่ยมันบดลงไปไหนกลับไปเดี๋ยวนี้ go back go back เออกำลังจะ go back แหละแต่ทางกลับโอ้ กับดักเต็มไปหมดเลย
ยินดีต้อนรับสู่พิซซ่าเนื้อมนุษย์ของเรา ร้านนี้ใช้วัตถุดิบเนื้อมนุษย์ชั้นดีบดอย่างดี ขอให้ทุกท่าน enjoy กับการกินพิซซ่าเนื้อมนุษย์ของเราได้เลย
โอ้โหข้างหน้านี้มีกับดักเอาไว้ด้วยน่าจะเอาไว้ล่อมนุษย์ที่พยายามจะหนี
ใช่แล้ว หากมนุษย์คนไหนที่ต้องการจะหนีแล้วก็ฉันก็ได้เตรียมกับดักเอาไว้แล้วฮ่าพวกแกไม่มีทางที่จะรอดไปจากร้านพิซซ่าของฉันได้
ไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องรอดโอ้กับดักอันนี้ฮึบอึบกระโดดอื้อฮึบฮึบนี่โอ้โห นายวางกับดักซะโอ้โหใหญ่ไปหน่อยเนี่ย วางแล้วก็วางห่างด้วย
ฉันจับตานายมองอยู่นะ ฉันเห็นนายทุกการกระทำ ฉันเห็นนายไม่อดนายจะอยู่ที่ไหน
อย่างนั้นโอ้ โอ้ย เสียงหัวเราะอ้า
ฉันบอกแล้ว ฉันจะจับแก
อ้า
อ่ะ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 
โอ้ my god เราต้องตรงไปตามทางพิซซ่า ไปแล้ว ฮึบรีบไปดีกว่าก่อน
อ่ะแกหนีฉันไม่พ้นหรอก
หนีพ้นแน่นอนเอ้ยเมื่อกี้เราพลาดโดดและฮึบ รอดไม่ได้แล้วโอเครอดแล้วตอนนี้เราดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ท่อระบายเขาเรียกว่าไงดีท่อระบายน้ำของใต้ร้านนั้นเนี่ยฮึบโดดไปแล้วโดดอันนี้มีการโปรโมทช่อง YouTube ด้วยเนี่ยโอเคลุยต่อดีกว่านะครับอย่าเพิ่งสนใจเอ่อสิ่งรอบข้างเรียกว่าอย่าเพิ่งสนใจสภาพแวดล้อมรอบข้างเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ไวที่สุดเฮ้ยเรากักตัวอยู่บ้านโทรสั่งพิซซ่าดีกว่า เฮ้ยลุงนี้ฉันสั่งค่ายเขียวให้มาส่งพิซซ่าดีกว่า
ความพินาศกำลังจะมาหานายโอ้โหโอ้โห ฉันบอกแล้วฉันคอยจับตาดูนายฉันเห็นนายในทุกที่
โอ้โห มองเราด้วยเนี่ยมองตามเราด้วยไปแล้วเราไปดีกว่าห้ามเหยียบใยแมงมุมใยมุมอันนี้มันเป็นพิษถ้านายเหยียบแล้วก็ร่างกายนายจะแหลกเหลวหรือไม่ก็ถูกมัดแบบนี้ถูกรัดจนตายฉันไม่น่ามาลายพิซซ่านี้เลย อ่ะโดดเลยฮึบอ้า โอ้ เจ้าของร้านพิซซ่าก็ยังสามารถแปลงเป็นร่างแมงมุมได้เนี่ย
Oh my god.
ฮึบฮึบโอ้โหแล้วมันกะยากแน่ฮึบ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 โอ้ดูเหมือนว่าใยร่างจะโดนไม่ได้อันนี้เราเหยียบได้ไหมเนี่ยเขาบอก do not touch the cobweb ห้ามอะไรนะห้ามเหยียบใยแมงมุม เออ โอเคเราลงมาข้างล่างแล้วเฮ้ยเริ่มที่ไหนกันเนี่ยเวลาพิซซ่ามันมีกับดักเต็มหมดเลยอันนี้ต้องเหยียบแผ่นนี้หรือเปล่าอะ คือเราเดินไปไหนเราต้องตายที่นั่น ผมว่าเราตายตั้งแต่ฉากเมื่อกี้แล้วนะ อันนี้จะเป็นร่างวิญญาณเราก็ได้นะ ห้ามเหยียบปุ่มนี้ใช่ไหมปึ๊บ ปึ๊บ ไปลุยกันต่อ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ท่ออะไรเนี่ย ปึ๊บ เอ้ย ท่ออะไรไม่รู้ อาจจะเป็นท่อเก็บเลือดมนุษย์ก็ได้ ไม่แน่นะ ซอสแดงๆที่ราดหน้าพิซซ่ามันอาจจะทำมาจากเลือดมนุษย์ โอเค ไป ข้างหน้านี้มีเขียนอะไรด้วย up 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 ขึ้นไป เขาบอกให้เราขึ้นไปใช่ไหม ท่อนี้เราเหยียบได้ใช่ไหม เออ มันก็คงจะเหยียบได้แหละ มันเป็นทางลอดเดียว เออ โดด โดด up up โอเค ได้ปีน ปีนขึ้นไป ถ้าเราปีนขึ้นไปเราจะเจอกับอะไรไหม เราเจอกับ เฮ้ย เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่อย่างนั้นเหรอ โอ้ย เดี๋ยวข้างหน้านี้มีร้านพิซซ่า แล้วเพื่อนเราที่กำลังโดดมาไม่น่าจะมาทัน Go to the vent ไปที่ท่ออากาศ เว้น เฮ้ย ไม่เห็นมีเว้นเลย หรือว่าเราต้องตรงไป แต่แดมแต่แดม ค่อยๆย่องนะ ค่อยๆย่อง โอ้ย โอ้ย มาอีกแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยจุกจุกเออ ไม่ทัน ไม่ทันอีกแล้ว ปึ๊บ โอเค ปิดไฟ จะดักจับ เอ้ย เออ จะโผล่มากันที่เดิมอะไรบ่อยๆ ถ้าเราวิ่งไปทางซ้าย เราจะไม่ทันเพราะเจ้าของร้านพิซซ่าจะโผล่ตรงนี้ แต่ถ้าเราวิ่งขวาก็เกือบทันนะ แต่ไม่ทัน ฮึบ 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 เจ้าของร้านพิซซ่ามัน เฮ้ย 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 เดี๋ยวมันเจ้าของร้านพิซซ่าจะ อืม จะกระโดดไม่ได้ที่ไหนล่ะกระโดดได้ นี่เราต้องจุกเหรอเนี่ย
Oh my god.
มา จุกก็จุกฮึบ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 อย่ากระโดดแล้วกัน เฮ้ย อย่ารีบตามเรามาฮึบอย่าเพิ่งตามไปแล้ว เออ ต้องจุกอย่างนั้นหรือนี่ แค่นี้ธรรมดาก็ตายอยู่แล้ว นายไม่มีทางหนีออกจากร้านพิซซ่าของฉันได้หรอกนะ ได้ เรากำลังจะหนีได้ ฮึบ ฮึบ เออ เราโดนจับได้สามครั้งแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Turn back now กลับไปอยู่นี้ เอ้ย เดี๋ยวเกือบ อันนี้เลเซอร์น่าจะเอาไว้ตรวจจับหนู แต่ในที่นี้น่าจะไว้ตรวจจับมนุษย์ แล้วนี่อะไรอ่ะอู้แสง โอเค ผ่านได้แล้วตรงนี้ ป๊าบ โดดแล้วนะ โอ้ โอ้ my god ต่อไปให้เราหาชะแลงที่นี่เต็มไปด้วยซากโครงกระดูกมนุษย์ กระดูก กระดูก นี่ไง นี่ไงชะแลง โอ้โห สงสัยมนุษย์ที่นี่น่าจะโดนลอกเนื้อหนังอะไรไปหมดแล้วนะเหลือแต่กระดูกเต้น แต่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  เรามีชะแลงแล้ว อ่ะ งัด เออ นี่อืมดันอืมประตูขึ้นสนิมเออดันยากโอเคเปิดได้แล้ว ต่อไปก็ตรงนี้มีลิฟต์อ่ะต้องกดไหนดูว่าชั้นบนจะนำพาเราไปถึงไหน โอ้ my god เครื่องบดมนุษย์เครื่องบดมนุษย์อ่ะไม่เป็นไรอันนี้เราจะหลบง่ายๆตรงนี้มีช่องว่างอ่ะรอมันบดก่อน โอเคลิฟต์วิ่ง kitchen ไปทางนี้ โอเคไหนดูห้องครัวหน่อยโอ้ ห้องครัวนี่มันห้องบดมนุษย์มากกว่าเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยน่องเมื่อกี้เหมือนน่องไก่นะแต่จะเป็นน่องไก่ที่ทำจากขามนุษย์ไปแล้วเราไม่อยากโดนบดช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากโดนหั่นไปอยู่ในพิซซ่าช่วยด้วยเอ้ยจะช่วยได้หรือเปล่านะเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลย ฮึบอึบโอเค ต่อไปก็ เราต้องอืมเราต้องกระโดดเดินสวนสายพานเหรอเนี่ยโอเคแต่ทางออกตรงนี้อ่ะไปลุยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอันนี้เดินสวนฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยมนุษย์ซากมนุษย์ดันนอกจากจะตายแล้วยังเป็นภาระให้เราอีก โอเคเราต้องกะจังหวะดีๆนะ กะจังหวะรอตอนที่ซากมนุษย์ตกลงมาเราค่อย กระโดด ฮึบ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 เอ้ยเอ้ยซากมนุษย์อย่าดันเราโอ้โหโอ้โหตับไตไส้พุงรักแท้งเกงที่นุ่งฮึบฮึบมันไม่น่าจะสวยดีอึบโอเคผ่านแล้ว เออ hop it กระโดดอะไรเนี่ยไฮยาน่าอยู่ทางนี้ไฮยาน่าอยู่ทางนี้แต่เขาบอกให้กระโดดโอ้ยเฮ้ยมีลาวา เราต้องกระโดดเข้ากรงถ้าเรากระโดดเข้ากรงเราจะโดนจับแน่เลย ฮึบ อึบอ้าวไม่เอาเราโดนจับทั้งที่รู้ว่าโดนจับแต่เราก็ อ้าว เป็นบริการหลบ อ่ะอ่ะอย่างน้อยก็ถึงที่หมายแหละกำลังจะบอกเลยเป็นบริการของทางร้านหรือเปล่านะ เออโดดโอ้โห ลาวานี้ ราวกับ อือหือจะพูดยังไงดีมันก็คือลาวา โอ้สงสัยเนื้อมนุษย์มันคงต้องใช้ความร้อนสูงในการทำให้สุกแน่เลยถ้าไฟทั่วไปคงอาจจะร้อนไม่พออาจจะต้องใช้ความร้อนจากลาวาเข้ามาช่วยโอเค this way ทางนี้โอ้โหลาเอาเมื่อกี้ลาวาเหลืองมันชีสเลยชีสลาวาอ๋อที่แท้ชีสลาวาก็มาจากแบบนี้เองหรือนี่โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจอะไรเนี่ย exit อ่าทางนี้อ่าเราจะออกจากร้านนี้ได้แล้ว กลับบ้าน กลับบ้านโอเคออกจากร้านนี้ได้แล้ว วิ่งกลับบ้านดีกว่า แต่ว่าทำไม โอ๊ย เอ้ยอย่าเจ้าของร้านเจ้าของร้านดูท่าน่าจะอายุยังน้อยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบ้านอยู่ไหนเนี่ยบ้านใกล้ถึงบ้านแล้วฮึบฮึบฮึบเออ เออในที่สุดก็หนีรอดออกจากร้านพิซซ่าสยองขวัญอันนี้ได้เออนึกว่าจะโดนเจ้าของร้านตามจนวินาทีสุดท้ายแล้ว เย้เรารอดแล้วเออ เราไม่เป็นส่วนผสมของพิซซ่าเออดีจังเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารีวิวร้านอาหารสำคัญจะไปร้านอาหารจะสั่งอาหารอันไหนก็ควรอ่านรีวิวก่อนอันนี้อะไรเนี่ยเขาชี้มาตรงนี้ อ้าว นี่มันแมปนินจานี่นา เดี๋ยว เราฝึกนินจาผ่านแล้วเราจะมาฝึกซ้ำทำไม โอเคสำหรับการหนีตายออกจากร้านพิซซ่าสุดสยองขวัญในวันนี้ทำไมชื่อมันยาวจังก็ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนะละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ